สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับ โอ้ เมื่อคืนเสียดายบ่ได้ไปนำเพิ่น เหลือกินบ่เนี่ย
ต้มแล้ว ต้มอยู่หนองปลาไหล
เหลือกินครับนี่ ไปใส่เบ็ด ได้ปลาค่อ ได้ทั้งปลาไหล หนูก็ได้
ไก่เรามีแต่ตัวป่วยเนาะ
จ้ะ มาเด้อพี่น้อง มาเอาปลาไหลไปขั่ว โอ้ ตัวใหญ่นี่หมกเด้อ ตัวใหญ่นี่ หมกใส่ต้นกล้วยแหม อุ้ย เลียปากลาบๆ หมดแล้ว
หมกปลาไหลใส่ต้นกล้วย
เออ
โอ้ย เว้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เลียปากลาบๆ
แม่น
บ่เคยกินดิหมกปลาไหล
หมกปลาไหลเสีย
สุดยอดเลย โอ้ โอ้
เกี่ยวกับแสดงกัน
คือแก้วงามแท้วะ โอ้ คักๆ พี่น้อง ทีมงานโชควิลาครับ นี่แหละของแซ่บหนูนี่ ขั่วก็แซ่บเหมือนกัน ขั่วเอาบ่ ขั่วปลาไหล
ไข่กุ้งก็แน่ กุ้งอะ กุ้งก็ได้ เออ กุ้ง กุ้งเต้น
โอ้ กุ้งเต้น ใส่ เออ กุ้งก็ได้
ตามดังเนี่ย
ประมาณแต่ว่า อุปกรณ์ครบ โอ้ นายพรานแม่นบ่ธรรมดานี่หว่า ผ่านอยู่ ผ่านอยู่
ตัดเลย ฮะ ผ่าท้องเลย
ผ่าหลัง ผ่าหลัง ที่เฮ็ดหยัง
ต้ม ต้ม เขาย้อนไปกินปลาค่ออยู่ปลาไหลแล้ว ถ้าเราว่ากินต่อ บ่รู้แล้ว มันอยู่คว้าไว้ก็ได้
สุดยอด สารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
ให้พี่อ้ายโทรหาเราเพื่อนเลย
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวมาแล้วอีหล่า เออ กินปลาคอละ มีบวก